สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ผมมา ฟากภูอีกหนึ่งวันครับมาหาคุณพ่อบันนะครับซึ่งทราบข่าวว่านกท่านนะครับ ช่วงนี้ ท่านก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนกก็โดนนะครับโดนอะไรไม่รู้นะครับมากับสายฝนครับวันนี้ดูครับโอ้ตกดีเหลือเกินนะครับเอาคุณพ่อบันครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ
เป็นยังไงนะเห็นพ่อขอดรายงานว่าอะไรแกไอพ่อขอดว่าหมูบจูบกูบมันคืออะไรพ่อ
<laughs> บ่ตายซื่อๆนี่ล่ะ
ฮะ โอ้
<laughs> มันก็บ่ หมุบบ่หยังดอกมันนิ่งซื่อ
ยังไงไม่เข้าใจนกโดนอะไรพ่อนกเป็นอะไร
ๆปีกบาดแล้วล่ะ
โดนอะไรโดนเหยี่ยว
เหยี่ยว
สีอะไร
สีเทา
โอ้ สีเทานี่ของจริงนะครับสีเทาตาแดงเนาะเนาะ
ตาแดงเนื้อของเขา
อ่าพระเนียดอะไรพ่อ
นี่ประเด็นหอยอยู่นี่ละ
พระเนียด ฮะ อ๋อเป็นเถน
เป็นหอยอยู่นี่ละ
เป็นเถนนะครับนี่เถน นะครับของคุณพ่อบัน อ๋อมันลั่นไหมล่ะพ่อ
จังว่ามันบ่ลั่นน่ะไปใส่
อ๋อพระเนียดไม่ลั่น
บ่ค้อนคงดงอยู่
ยังไงทีแรกใส่ ทิ้งไหมมันเล่นกันไหมนกมีนกมาเข้าไหมพ่อบัน
บ่ท่านเขาแต่ว่าเถียงกัน
ครับ
มันเถียงกันเถียงกันเราบัดนี้
ครับ
พากันเศร้าจัดปัดไปเอา มันเลี้ยงเศร้าจัดปัดอย่างสั้นเลย
ครับ
แต่มัน นกเขามันต้องคู่สู้โตสู้คู่
อ่า
ผมเลยว่าจักน้อยเขาจะไปเบิ้งดอกไปเบิ้งดอก เจิดออกโอ้ยขาอ่อนเลยไหม
เหยี่ยว
เดียวนะ
บินออกจากต้นไม้ที่พ่อบันใส่
แมนแมน
โอ
เจิดออก้เลย
เป็นใครก็ใจวิววิวแล้วครับนี่ตีไว้ก่อนเลยห้าสิบรอดอีกห้าสิบไม่รอด
ย่างเขา ย่าง ย่างเข้าไป เดี๋ยวขึ้นเนี่ยเออตายแล้วโรคบาดเดี๋ยวมันบ่ติงอ่ะเห็นแต่ขนซะ บาดไปซอกใกล้ๆเลย อยู่ซื่อๆบาดเนี่ย
ครับ
ปีกเนี่ยเลียดย่อยสดๆอยู่
ครับ
เอาเอา เอาลงมาเพิ่นบ่ ติงบาดเนี่ย มือตบก็ยังบ่ติง เมาเขาเขาเขาตุ้มไม่ทังเอาก็ยังไม่อยาก
โอ
เข้าไหมบ่ติงเลย
้
โอ้ย่านแห้ง
ครับถือว่าโชคดีนะครับนี่
แมน
ตอนที่มันขันนี่ก็คือรู้เลยว่ามันกำลังอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมวันก็คือคือจะเข้ากันแล้ว
อยู่ใกล้ๆกัน คือสิเข้ากันแล้วมันเถียงกันอยู่ใกล้ๆกันละเฮียกใส่กัน
ครับ จากนั้น
ที่บางที่อยู่
เงียบไป
เงียบเศร้าจัดปัดซื่อๆทั้งสองไหม
จากที่เงียบ จนพ่อบันเดินไปหาประมาณกี่นาทีพ่อ
ว่าจะบ่ได้ ยี่สิบสามสิบอยู่บ่เฮ้ยจังไดโดนเติบอีหลีอยู่เด้
โอ้ ยี่สิบสามสิบนาที
คนแล้ว มันสังเกตแล้วมันสิแหล้วไหมสันมันแล้วเก่าแล้วแก่มันต้อง เอาให้ได้นี่มันสิแหล้ว หัด
ครับ
หากินไหมมันเลยบ่ทันสลัด
โอ้โห ยี่สิบสามสิบนาทีครับพี่น้องครับมันไม่ธรรมดานะครับยี่สิบสามสิบนาทีนี่
บ่แล้ว
ไม่คือตั้งแต่เหยี่ยวนี่คือมันเข้าไปตอนแรกมันอาจจะงงอยู่ครับถ้าเกิดนกที่มันเหยี่ยวที่มันบินชนแล้วบางตัวมันกระเด็นออกไปก่อนแล้วมาตั้งหลักใหม่แล้วก็เข้าใหม่ นะครับอ่าแต่บางตัวก็จะแบบว่าที่มีประสบการณ์คือมันจะบินรอบพะเนียดป๊อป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 ไล่จนได้ตอนนั้นเลย
แมนเฮ็ดจังไดบ่ แมน ตัว
มีสองแบบ
ตัวมันมีประสบการณ์มันสิจังซั่นล่ะ
ครับ แสดงว่าพ่อบันคิดว่าเป็นเหยี่ยว ที่วัยรุ่นขึ้นใหม่
วัยรุ่นขึ้นมามันบ่ทันได้เคยประสบการณ์สังเกตหรอกก็สั่นมันเคยประสบการณ์บ่เหลือ
อ๋อ ผมให้เลยไม่ถึงสิบนาที
แม่น
ผมให้เลยครับ
แม่นนี่หลี
อันนี้ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนี่โอ้
<laughs> พุ่นแล้วก็มานั่งฟังอยู่หั่นบัดใดมันสิขันอีกเนาะนกเขาไปว่ามิดไป
ครับ เริ่มเริ่มเริ่มใจไม่ดีแล้วใช่ไหมพ่อบัน
เริ่มใจบ่ดีแล้วสั่นสั่นหูจักว่ามันคู่ซั่นกูที่มึงที่กูที่มึงที่ยังคิดว่ามันสิเหยียบมันนะ
อ๋อครับ
มันมิด นี่มันบ่คู่
คือมันยังไม่เข้าร่วมอยู่ดีก็เงียบไปทั้งหมดเลย
มันนั่นเขาห่วม
โอ้โหพี่น้องครับถือว่า ผมก็นี่แหละครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้บางทีก็รอดอย่างเงี้ย เนาะพ่อบันเนาะถือว่ารอดนะครับพะเนียดก็ไม่ได้ห่างมากคือหัวนกออกไม่ได้นะพ่อเนาะ
แม่น ออกบ่ได้ดอกแต่แต่ว่าตีนมันจุ่มหมักสลัดข้อขาดเดี๋ยวอันนี้ละ
อ้าว ครับครับครับ
จุ่มมันเคยประสบการณ์ซุ่ม
ก็รู้อยู่ครับแต่คิดว่าน่าจะที่พ่อบันพูดแหละคือเป็นเหยี่ยวที่ไม่มีประสบการณ์
แมน
ครับแล้วก็อาจจะเป็นเหยี่ยวใหม่ที่ยังแบบ
เหี่ยวไม่น่ะ
ล่ายังไม่เก่ง
แมนฉัน
นะครับแต่พวกที่แบบว่ามันเก๋าเกมแล้วอย่างเช่นอายุเท่ากับพ่อขอดอย่างนี้นี่น่าจะ
เรียบร้อยเลยว่า
น่าจะไม่ได้บินมากนะครับอ่าเพราะว่าตกลงกลางทางก่อน <laughs> โอ้ใช่ โอ้ได้ยินจากพ่อขอดว่านกพ่อบันนี่เกือบนะครับเกือบแล้วตอนนี้ไปดูเลยครับใช้คำว่าหมูจุบกูบนะครับเดี๋ยว เออ ตอนนี้ก็ ขันแล้วใช่ไหมพ่อ
ขันแล้ว
นกมันเคยโดนไหมนกตัวนี้พ่อ
บ่บ่เคยจักเถื่อ
โอ
เป็นนกกดนกกาเว้าก็บ่เคย
้ ครับ
หัวแต่มาพ่อแล้ว
ครับ เอาง่ายๆว่าไม่ได้เฝ้านั่นเอง
บ่
สรุปแล้ว
บ่ได้เฝ้า
ครับโอ้โหไม่งั้นนี่โอ้โหแบบรอดมาได้ไงพี่น้องครับดูพะเนียด พะเนียดก็ไม่ลั่นครับเหยี่ยวก็ไม่ติดนี่แหละมันจะนั่งจ้องกันยังไงครับตั้งยี่สิบสามสิบนาทีไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
มันจะอยู่จังไดบ่
อ่า
สังเกตแล้วสิกล้าแน่บ่กล้าแน่น่ะมันใหม่
ครับ
แล้วมันค่อยลุ่นขึ้นใหม่
ผมว่าน่าจะเป็น อ่าอันที่สองที่ผมพูดคือ มันบินชนกับกรงพะเนียดแล้วมันมันเด้งกลับมันตกใจมันกำลังมึนอยู่ผมว่าเนาะ
โอ้มันจะมันจะเป็นจังซั่นก็เว้าให้บ่ได้
พ่อบัน ครับ เพราะว่าผมที่เห็นที่เคยเห็นก็คือผมก็เคยโดนแล้วผมเห็นจ่าๆก็คือมันบินชนพะเนียด
อ่า
มันนึกว่าจะ อ่าเข้าไปโฉบแล้วก็เอาไปกินเลยแต่มันชนพะเนียดก่อนครับ
เออ
มันบินชนปึ้งแล้วมันไปอีกทางหนึ่งเลยครับแล้วมันก็มาตั้งหลักอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
มาตั้งหลักใหม่บัด โอ
นะครับแล้วก็เข้าอีกก็มี
้ <laughs>
ครับอันนี้คือพวกที่ยังอ่อนประสบการณ์
แม่น
แต่พวกที่ประสบการณ์เก่งแล้วนี่คือมันจะบินเลยครับบินล่อพะเนียดนั่นแหละ
แม่นปีก
บินครับไม่หนีนะครับ
ตบ
อ่าบินรอบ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 ไป
ตีนจกบัด
ครับนั่นแหละจนไปแบบว่าโดนพะเนียดทับบางทีพะเนียดลั่นก็นั่นไป
นี่บัดนี้บ่ลั่นซะเลยคงลงอยู่มันว่ามันไปอยู่จังใดซั่นนี่
อ่า ครับ เดินเข้าไปเห็นแต่บินออกใช่ไหมพ่อ
เจิดวีดออกเลยไหมว้ายขาอ่อนเลยบัด
ว้า ครับเพราะว่าพ่อบันเห็นว่าโดนไปเยอะแล้วปีที่แล้วกับปีนี้
ตายแล้วนกบัดว่า โอ้หลาย
ครับมาครั้งที่แล้วก็เล่าให้ฟังแล้ววันกี่ตัวนะพ่อ
<laughs> เจ็ดตัว
ครับเจ็ดตัวครับนี่เห็นไหม อือหือไม่ธรรมดาครับ โอ้ยก็ยังกล้าทิ้งอยู่เลยพ่อ ยังกล้าใส่ทิ้งไว้อีกเลยพ่อมัน
ใส่ไว้ก็คิดว่าจะบ่มีหยังแล้วล่ะ
ครับแล้วทีนี้โคกตรงนี้ที่พ่อไปนี่คือเป็นโคกหินนะใช่ไหมพ่อ
โคกหิน
ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ เหยี่ยวเยอะเห็นว่าเมื่อวานก็ไปอีกเหรอพ่อ
เมื่อวานก็ไป
พ่อขวาดเห็นทีนี้
บาดเดี๋ยวมันสิมาเข่านกพญาขอดเจิดมาแล้วว่าท่าน
<laughs> เออ
เออเราย่างไปพอดี
ครับ
เราเลยตบมือเลยเจิดหนีว่าท่าน
ตัวเดิมนี่แหละเนาะ
โตเดิมนี่ละ
อืมเริ่มจะเก่งแล้วครับเริ่มจะเก่งแล้วทีนี้อ่า โอ้โหครับถือว่าโชคดีมากๆครับ
โชคดีแล้ว เหยียบมันข่อยมาปล่อยว่าแขกเหยียบนกข่อยตายว่าท่านเจิดเขาเลยว่าท่าน
ครับพ่อบันก็ถือว่าโชคดีด้วยที่ไม่เสียชีวิตทีนี้
แมน แมน
ก็ต้องลองดูว่าจะยังไงจะกลัวจะยังไงพ่อบันจะพักนานไหม
ว่าพักนานนานอยู่ดอก
คิดว่าจะพักนานไหม ประมาณ
ว่าสิบ่เป็นเดือนผมไปยังเสียวมันออกมาเนี่ย
อ๋อรอให้มันคึกก่อนเนาะ
รอยมันคึกก่อน
คึกมันคูมันอะไรก่อน
แมน
ครับแต่ตัวนี้เป็นนกต่อไหมหรือว่า
โดยนกตัวคักๆเออ
อ๋อนกต่อได้เยอะแล้ว เออถ้าเป็นนกใหม่นี่ดิ้นนี่อาจจะ อ่าเหนื่อยแล้วก็ขาดใจตายก็มีครับนก อ่าเป็นไปได้
แมน
นะครับเอาเอาก็ถือว่า รอดไปพ่อขอดก็พูดเกินนะนึกว่าจะรอดไม่รอดผมคิดว่า สามสี่วันแล้วนี่ก็คือแบบอาจจะแบบ น่าจะไปทางเขาแล้วถ้าเกิดขึ้นคอนไม่ได้เนี่ยน่าจะไปทางเขาแล้วนะครับเพราะกินน้ำกินข้าวไม่ได้แต่นี่มาดูแล้วนู่นครับใส่ขนอยู่ครับพี่น้องครับ
โล เออ
อ่าใส่ขนพ่อบันว่าขันแล้ว
ขันแล้ว
ครับผมเสียงเป็นยังไงเอ่ย
ขันมือนี่ละ เสียงก็ ต้องอ่อนๆนะ
<laughs> เรียบร้อยครับเสียงแบบนี้นะครับต้องรอให้เสียงเต็ม
แมน
รอให้คึกนะครับให้ขันให้คูเดียวก่อนนะครับค่อยเอาออกไปไล่ทีนี้ นะครับทีนี้มาถาม ประวัติเจ้า ครูอ่างผมที่เอาไปจาก พ่อขอดพ่อวันได้ยินไหมนกตัวนี้
ได้ยิน
ครับตอนแรกตอนเนี้ยเมื่ออ่าเมื่อวานที่ผมไปหาแกผมก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าแกต่อได้ดิต้องไม่ได้ยินจากปากพ่อบันด้วย
เออ เล่าต่อได้อีเลียนน่ะ
อ่าเป็นยังไงพ่อนกตัวนี้พ่อได้ยินไหม
ได้ยินอยู่โคก
ได้ยินอยู่โคก
แมนแต่ว่าผม
ไปด้วยกันเลยพ่อหรือว่ายังไงตอนแรกที่ได้ยินมันก่อนยังไม่ได้ตัวนี่
บ่ได้ไปกับเล่าผมไปแต่ผมผู้เดียว
อ๋อ
ผมไปใส่ผมบ่บอกเล่าสำนี
ครับ
เพราะว่านกตัวนี้อันนี้เฮ็ดดีคือยังบ่ได้ว่า
ครับ
บัดที่นี่เล่าไปหากัน อีหยังบ่หาเอาขึ้นเนอะยังบ่เราได้ยินมันขัน
อืม
เราเลยลอยไปใส่ผู้เดียว
ที่เดิมกันนี่ที่ไอ้ที่ที่ไอ้ที่เดียวกันนี่
มองเดียวกันเนี่ย <laughs> เราเลยได้มาโอ้ได้มามื้อเช้าแขกก็ซั่นมันหยังล่ะซั่นนกตัวอยู่หน้าบักสอท่อเขียวตัวขันดีๆม่วนๆว่าซั่น
อ่า
แต่ว่าหางก้อมเด้มันโอ้ยมันบ่แม่นตัวมันดอกซั่นดอก
อ่า
หางก้อมไผสิมาปล่อยอยู่นี่นกว่าซั่น
ครับ
นอกจากมันจะออกพะเนียดออกตุ่มเขาเด้อซั่นดอก
ครับ
เฮ็ดดีก็ดอกนกตัวนี้ซั่นดอก
คือพ่อได้ยินทำดีมีคารมอะไรอย่างเงี้ยหรอพ่อ
แมน แมน
ได้ยินมันคูไหมได้ยินมันคูไหม
ได้ยิน
มีอ่างไหมล่ะ
อ่างอ่างสามข่วม
ฮะ
อ่างสามข่วมห้าจะหนึ่งสองห้างหนึ่งสาม
อยู่ป่านี่ใช่ไหม
อยู่ป่าแต่ว่าแต่ว่าผมบ่เว้าให้เราฟัง
โอ้ ถูกตัวแล้วถ้างั้น
ผมบ่เว้าให้เราฟัง
ผมเปิดให้พ่อบันดูแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมพ่อยืนยัน
แมน
เนาะทีนี้พ่อบันก็ตามไป
ตามไปไปว่าใส่
ว่าจะไปตามเอาตัวนี้แหละ
แมน
ได้ยินไหมทีนี้
บ่ได้ยินแล้วเพิ่นเอามาแล้ว
<laughs> โอ้ของจริงอยู่ครับถ้างั้นนะของแท้อยู่ครับถ้างั้นนะ
แม่นของแท้น่ะ
โอ้
ผมนี่สงสัยว่า มันต้องออกพะเนียดออกตุ่มเขา
ครับ
เพราะที่ว่า นกนี่มันสิมาแต่ทางไก่เด้เขียดเท่านี่มันบ่มีเด้นกอ่างมีแต่ผมเท่านั้นเด้นกอ่าง
อ่า
กับพญาขอดเท่านั้นเด้
ครับแล้วนกอ่างแล้วเสียงดีๆอย่างเงี้ย
ประเภทนกต่อ บ่บ่มี
ไม่มีเพราะว่าบ่อนี้พ่อบันก็ไปเป็นประจำ
นอก ไปประจำ
ครับ
นอกจากที่มาแต่ทางอื่นนั่นล่ะ
ครับ
โอ้มันมีนกเขียดดีอยู่ตัวเดี๋ยวว่า
อืม ก็คือพ่อบันก็กะว่าจะไปหลอยเอา
ดีไปลอยเอาผู้เดียวสันนี่เดี๋ยว
อ่า
สันนะ
พ่อขวด
สัน
ไปเอาฟืนไปเก็บฟืน
เพิ่นจะไปเอาเพื่อนแล้วไปยังบุเพิ่นไปได้ยินเพิ่นเลยไปใส่ยามมื้อเช้า
อือหือ
เพิ่นเลยได้ โอ้นกตัวหน้าบักสอท่อเขียวออกมาเด้แขกก็ใส่สนุก นั่นหาอยู่
ครับ
หน้าเราหางก้อมๆเด้โอ้ย
พ่อบันอุ่นใจแล้วไม่ใช่แน่นอน
มันบ่แม่นเด้อสันดอก
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นสันนกตัวจังตัวมันขันบ่มีผู้ปล่อยดอกนอกจากสิออกพะเนียดออกตุ่มเขาสันดอก
อ่าสุดท้ายทีนี้ไปต่อไม่เจอเลย
บ่ผมไปสองเทียเทียสามยังสงสัยไปเทียสามอยู่หรือบ่เนี่ย
จบ ไม่ได้ยิน
บ่มีซะเลย โอ้สิมันบักหางก้อมพะเนี่ยขอดแล้วคิดว่าอยู่แต่ว่าบ่เว้าให้เราฟัง
ครับ ครับ สุดท้ายก็ให้ผมมาแล้วตอนนี้
โอ้ดีดี
ครับ
ได้ของดีอยู่ดอก
อืม เนี่ยพ่อบันจะได้ยิน ขัดหนุนเยอะไหมพ่อ
โอ้ยหนุนดีดีตัวหนุนคู่
อืม
เบ้ย
ครับแสดงว่านกตัวนี้ถ้าหลุดก็คือชัวร์ๆก็คือสามารถเอาออกต่อได้เลยนี่ผมว่านี่
แมน แมน
นะครับ อืมอ่ะโอเคครับได้ยืนยันจากพ่อบันก็อุ่นใจขึ้นมาอีกนะพ่อขอดเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเราอยากอยากคุยแน่ตัว
อ่าครับก็โอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาดูนึกว่าอาการจะหนักครับนกของพ่อบันก็ไม่หนักตอนนี้ปกติแล้วนะเพราะว่าพ่อขอดก็จะมี
อยากคุยอยากตัวตัว
acting พูด เกินเลยไปนิดนึงครับผมโอ้ก็นึกว่าจะแบบว่า มาดูอาการด้วยมาศึกษาด้วยเผื่อได้ช่วย ดูอาการว่าเป็นยังไงเผื่อผมมี ความรู้บางอย่างที่ช่วยได้อะไรประมาณนี้พ่อบันก็จะได้ช่วยกันให้มันหายไม่ใช่อะไรนะครับนี่
แมน
ที่มานี่ไม่ใช่อะไรนะคืออยากมาดูอาการด้วยแล้วก็มาหาประสบการณ์ผมด้วยว่านกโดนเหยี่ยวลักษณะนี้มันมีอาการยังไงบ้างนะครับถ้าผมพอจะช่วยได้อย่างเงี้ยผมก็จะหายาหรือว่าจะบอกหรือว่าก็ช่วยกันไปนะคนละไม้ละมือครับนะเพราะว่าไม่อยากให้เขาเสียชีวิตเอาง่ายๆแต่พอมาเห็นสภาพแล้วมันโอเคแล้วครับนกไซขนอะไรปกติแล้ว
แมน แมน ปกติแล้วล่ะมัน
ครับผมอ่ะโอเคก็ถือว่าจบไปครับนะทีหลังก็
แข็งแรง อืม
ระวังกว่านี้อีก
โอ้สิระวังอยู่บ่อยบ่
ครับไม่ได้นะไม่ได้นะครับ
บ่บ่ใส่ถิ่มดอกบ่
ครับทิ้งหกเจ็ดตัวไม่ธรรมดานะพ่อ
แม่นแล้ว
อ่าถ้าตัวละพันก็เจ็ดพันนะพ่ออย่าลืมนะแต่มันไม่ใช่ตัวละพันนะสิทีนี้
แม่นหมด บ่แล้วหมดหมื่นกวนแล้วนกเจ็ดตัว
นั่นแหละครับประเด็นมันนะบางตัวก็สองพันบางตัวก็สามพัน
แม่น
ครับอ่ะ
มี มี มีตัวอ้างเสียง น้อย นั่นซื้อสี่พันสี่เด่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปเลย
<laughs> สี่พันสี่ครับ
ตัวตัวนึงก็
เออ
อ้างสามควมเสียงใหญ่ก็พันหก
อืม
ตัวมูมูนั่นมีแต่พันหาพันหามาหมด
อืมนั่นแหละครับผมนั่นแหละขนาดผมตีจริงๆนี่เจ็ดตัวนี่ตัวละพันนี่เห็นไหมก็เจ็ดพันแล้วอ่ะไม่ใช่ธรรมดา
แมน แมน
นะครับอ่ะโอเคครับก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยดีครับผมยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ต้องรักษาอะไรนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามทราบข้อมูลกันใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อบันไปก่อนครับพ่อบันครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ